การเลิกซ่าของพี่แม่งไม่ได้ทำให้เลือดนักล่าน้อยลงเลย ความเจ้าชู้แม่งเหมือนเดิมแม่
พี่ไม่ใช่คนเจ้าชู้นะ
ไม่เอาอย่าอึกอัก
พี่เป็นคนอารมณ์ดีเกิดมาเพื่อรักผู้หญิงทุกคนบนโลก
ฟังนะมึงหนักกว่าเจ้าชู้อีกพี่เรื่องพังๆที่เกิดขึ้นจากการเมา
คือมีอยู่ครั้งหนึ่งคือแบบอยู่ไหนวะแล้วลุกขึ้นมาตัวเองอ่ะไม่ใส่เสื้อผ้าอะไรเลย แล้วประตูห้องตัวเองอ่ะเปิดทิ้งไว้
แต่คนที่หนักกว่าเราคือเมีย
ฮะนางเพิ่งได้รางวัลออสการ์สุรามาหมาดๆปี 2023 เฮ้ยกูจะแดกแดกให้หมดเหลือทำไมถ้าเปรียบเทียบอ่ะถ้ามีสงครามอ่ะและคนที่เลือดทั้งตัวอยู่คนสุดท้ายแล้วชูดาบอยู่อ่ะ
คือ
จะเป็นเมียพี่ทุกครั้ง ถึงขั้นว่า ไปปรับนาฬิกา สมมตินัดกันไว้ว่าจะกลับตีสองเดินไปปรับนาฬิกาเป็น4 ทุ่มแล้วถ่ายรูปมาให้ผัวดูว่านาฬิกาตาย4 ทุ่มดูคิดว่ากูกินหญ้าเหรอนึกออกไหมมึงก็ไม่ใช่พี่เป็นโควิดไป14 วันนางอ่ะหายตั้งแต่2 วันแรก หลังจากวันที่5แดกเหล้าต่อเลย
เป็นคนแข็งแรงมากนะ
เป็นคนเฮี้ยเฮี้ยเฮี้ยกูโกรธ ทนไม่ไหวแล้ว